สวัสดีครับวันนี้พาคิดพาทำสไตล์ที่วัดจะพามาทำกระถางที่หล่อแบบจากพลาสติกสามารถดึงลายออกมา ให้ดูและความสวยงาม อันดับแรก เราก็ต้องทำการทาน้ำมันพืช ลงที่แบบพลาสติก เพื่อป้องกันการ ติดแน่นของปูน กับแบบพลาสติก และส่วนผสมของ ครั้งแรก เราก็จะผสมที่ปูน สองส่วนและทรายหนึ่งส่วน การที่ผสมปูนเยอะ เนื้อ ของกระถางจะมีความเนียนมากกว่าปูนทรายหนึ่งต่อหนึ่ง และการขึ้นรูปก็ง่าย ในการผสมก็ให้มีความเหนียว อย่าให้เหลว เพราะการขึ้นจะลำบาก เพราะเราไม่ได้ใช้เทปใสในการติด แล้วก็ทำหลุมกระถางก็ใส่ทรายไปเล็กน้อยเพื่อทำขา แล้วก็เจาะหลุม สำหรับในการทำกระถาง ในการทำลวดลายก็จะง่ายกว่า การถอดแบบ เดี๋ยวคอยติดตามชมในการถอดแบบว่ามีความยุ่งยาก การเอาออก เดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วก็ทำขั้นตอนอย่างละเอียดในการถอดแบบให้ดู หลังจากเราเจาะรูเสร็จ เราก็เอาปูนมาอุดตามรู ที่เราเจาะไว้เพื่อจะทำเป็นขากระถาง น้ำ การไหลของน้ำก็จะไหลสะดวกมากขึ้น ในการขึ้นแบบ เราควรใช้มือทั้งสองข้างประกบกัน เพื่อป้องกัน เนื้อปูนไหลออกมามากและปูนจะได้มีการยึดเกาะติด เต็มหน้าแบบ ตามที่ รูของแบบกระถาง สำหรับการขึ้นแบบครั้งแรก เราก็สามารถขึ้นขอบได้ สามารถทำขอบ ไปพร้อมๆกันเลยในชั้นแรกทำ ไม่ต้องหนามาก เพื่อเราขึ้นชั้นที่สองจะได้สะดวก แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของขอบกระถางให้มีความสวยงาม มีรอยเว้ารอยนูน เมื่อเราทำการขึ้นแบบเสร็จ เราก็ต้องปล่อยแบบ ทิ้งไว้สองชั่วโมง โดยไม่ต้องใช้ปูนโรย ภายใน การทำต้องมีเวลาให้ แล้วก็ใจเย็น จะรีบร้อนไม่ได้ เพราะต้อง งานปูนต้องรอให้แห้ง หรือมีการเซ็ตตัวถึงจะสามารถทำต่อได้ ในการเช็คก็ ใช้นิ้วกดดู ถ้ามีความยุบตัวหน่อย ก็สามารถตกแต่ง แล้วก็ปาดหน้าปูนที่ล้นออกมา แล้วก็เช็ดทำความสะอาด ก็ถือว่าจบขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่ง ในการปาดหน้าปูนที่ล้นออกมา ก็พยายามปาดเบาๆ อย่าพยายามปาดลึก เพราะว่าเวลาเช็ดทำความสะอาดแล้ว ลายที่ เป็นปูนจะออกมาเยอะ ลายจะไม่นูน แล้วก็ดูไม่สวย ถ้าลายไม่นูนเราก็สามารถตกแต่งได้ โดยการอัดปูนเข้าไปแล้วก็เช็ดทำความสะอาด พยายามเช็ดเบาๆ เพื่อต้องการลายนูน และความเด่นชัดของกระถางให้มากขึ้น หลังจากการตกแต่งเสร็จเราก็ปล่อยทิ้งไว้อีกสามชั่วโมง เพื่อจะทำการ ขั้นตอนต่อไป สำหรับหลายท่านก็ มีคอมเมนต์มาว่าการจะดึงเม็ดโฟม ออกจากโฟมแท่ง ทำอย่างไร คลิปนี้ผมก็สาธิตให้ดูในการที่จะดึงเม็ดโฟมออกมา แล้วก็ ของผมใช้แปรงลวด หรือบางท่าน ก็อาจจะใช้ตะปูตอก ลงไปในไม้ หรือสกรูเจาะยึด ก็มีหลายแบบที่ แต่ละท่านสามารถจะทำออกมาได้ ในการผสมปูนทราย ก็ใช้อัตราส่วนปูนหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็โฟมสามส่วน ในการผสมกัน เพื่อที่จะทำ ชั้นที่สองภายในเพิ่มความแข็งแรงของกระถางให้มีความหนา แล้วก็ ข้อสำคัญในการใช้ปูนโฟม ก็คือกระถางจะมีความเบา ในการขึ้นปูนทรายโฟม ก็อย่าให้ล้นไปขอบปีกของกระถาง เพราะขอบปีกกระถางเราจะ ทำการขึ้นปูน ทรายอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง เพื่อความแข็งแรงของขอบกระถาง ถ้าเราไปขึ้นปูนทรายโฟม การแกะแบบอาจจะแตกหักได้ ทำให้ไม่สวยงาม แล้วก็ทำการเจาะรู เอาปูนส่วนที่เหลือ เพิ่มลงไปในก้นกระถาง เพื่อให้ก้นกระถางมีความหนามากขึ้น การผสมปูนทราย ที่ทำขอบกระถางก็ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง การผสมอย่าให้มีความเหลวสามารถปั้นได้ เพราะการขึ้นรูปจะได้ขึ้นง่ายๆ ใช้นิ้วปาดแล้วก็กด รีดปูน ให้มีความ เว้าตามแบบกระถาง แล้วเพิ่มความหนา ลงไปหาขอบ ปูนทรายโฟม ในการแกะแบบจะได้แกะง่าย ในการทำกระถาง มันก็ไม่ยากอย่างที่เราคิดแล้วก็ เราต้องมีความใจเย็นในการทำ เพื่อที่เนื้อกระถาง หรือกระถางของเราออกมาจะได้มีความสวยงาม ในมุมมองต่างๆเราสามารถดัดแปลง ตามที่เราต้องการได้ งานปูนเป็นงานง่าย แต่การผสมปูนก็ต้องได้สัดส่วน เมื่อเราทำการขึ้นปูนเสร็จเราก็ต้องปล่อยทิ้งไว้หนึ่งวันเพื่อที่จะทำขั้นตอนต่อไป คือการแกะแบบ แล้วก็การแต่งขอบ สำหรับ การที่ จะถอดแบบออก ก็ต้องใช้น้ำร้อน แต่บางท่านอาจจะดูคลิปเหมือนกับถอดง่าย ในการต้มน้ำร้อนราดครั้งเดียวก็สามารถออกได้ แต่ความเป็นจริงแล้ว ในการถอดแบบครั้งนี้ ผมใช้น้ำร้อนอยู่ที่ห้ากา หรือห้าครั้งในการราดแบบถึงจะสามารถทำการถอดแบบออกมาได้ อย่างง่าย เพราะการ เทน้ำร้อนราดเนื้อปูน เนื้อปูนมีความเย็น ก็จะดูดซับความร้อนในครั้งแรก แบบพลาสติกก็ยังไม่มีความนิ่ม หรือขยายตัว ที่จะดันตัวออกมาจากแบบ ได้ง่าย ในการแกะก็ต้องใจเย็น ถ้าเราใจร้อนมาก ขอบหรือแบบของกระถาง ก็จะแตกเสียหายได้ง่าย สำหรับการถอดแบบเราก็ต้องมีเทคนิคในการช่วย ก็คือ หาพลาสติกที่มี ทรงกลมหรือ ที่มีความหนามาดันขอบพลาสติกไว้ ในรอบที่สี่ผมก็ทำการ ยัดพลาสติกเข้าไป เพื่อที่พลาสติกแบบโดนความร้อนแล้วจะมีการดีดตัวออก ก็ยังไม่สามารถที่จะถอดได้ ผมก็ต้องเพิ่มจำนวน ให้มากขึ้นในการลองแล้วก็ครั้งที่ห้าในการราดน้ำร้อนเข้าไป แบบพลาสติกก็ เด้งออกมาได้ง่าย โดยที่ขอบของเราไม่เสียหาย สำหรับครั้งที่ห้าผมไม่มีการตัดต่อให้ดู เพราะว่าการราดน้ำร้อนเข้าไป เนื้อแบบพลาสติกมีความนิ่มแล้วก็สามารถเด้งออก เราก็สามารถดึงออกมาง่าย ผมถึงบอกว่าการทำงานต้องมีความใจเย็นในการทำ หรือ เราดูแล้วมันเหมือนง่ายแต่ความเป็นจริงแล้วมันยาก บางคลิปอาจจะตัดต่อให้ แต่สำหรับผมไม่มีการตัดต่อที่ว่าในการถอดยุ่งยากแบบไหน อยากให้ท่านดูและรู้ในการทำจะได้เข้าใจ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปและมีเทคนิคการทำ แบบง่ายๆทำเองได้ ผมก็จะนำมานำเสนอให้ท่านได้รับดูรับชม ท่านใดมีความสงสัย หรืออยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับ